ลงตัว
เออ
หลอดละเพิ่น OFFlCAL ครับ
หาเราไปตีบตัวแท้แน่บ่แมนน่ะ เออกูปวดปวดข้างนี่ปวด แต่มาเตะปากคนแตก ประเด็น
อืม
แมนเขาเจ้ากับบ้านโอ้ยจะมันหูจักน้ำเบิด
เออ
เขาว่าท่านได้ว่าจะไหนอยู่แห่งเจ้าของสดิ้งเล่าไปแหม่ อันเนี้ยโลละ300-400ไปซื้อสู้พี่น้องจะกินเขากันจะมายากน้ำข่อย อันทุกข่อยก็อยู่ปกติยังสิละยังสมายาก
มันก็มีเวียกไงเนาะคนเฮาเนาะบางทีเนาะอืม
เอ้ย สิเป็นหยังกะสร้างตู้ข่อยถอดมาตั้งแต่ตู้ข่อย ข่อยก็ว่าแต่มีชีวิตอยู่พอเวลาข่อยก็กลับมาของข่อยมันเป็นวัฏจักร
เออวัฏจักรชีวิต
ยักสภาพผมหูจักก้อนข่อยหลายลงบ่ลงก็ได้
ให้แน่นอนทำแม่นั่น นี่ขึ้นมาไป
ไป ป่วยเราบ่ป่วยโดนดอก
เอาคือวางสามีมันป่วยโดนป่วยบ่โดนดิ
หมอเราใส่แขว
โอ
จ้า
้
ใส่แขวให้มันเร็ว
อืม
จักหน่อยลูกก็สิได้ใส่
เออคือว่า
ข่อยนี่ล่ะสิเอาออกให้มันไปใส่ใหม่
อ่ะแม่เตียขัดข่อยบ่สู้
มึงบ่สู้กูดอก
เอามาบีบดีๆนะเงาะ
สภาพไปเห็นออนทั่วไป20,000บ่กรุงเทพเนาะ
ว่าสิไปเมื่อยุจตุจักรล่ะ
ไป สองนางไงสา
อ่า หรือว่าแต่ไปโคราชเป็นบ่
1 2 3 4
แต่สูงเนินเป็นบ่
มันปวด เออ
ถามข่อยนี่
เมื่อสิไปจตุจักรนั่นจองตั๋วรถไฟยังซ้ำใจอยู่บ่เศร้านครชัยแอร์
พี่น้องครับ แม่นบ่
ไปขึ้นบ่ทัน
จอง ข้าผู้ใส่
ยังอยู่ติ
เนี่ย
มันตายแล้ว
เนี่ยเห็นไหม
บ่ทันได้ตายง่ายถ้าตายพร้อมพอมึง
โอ้
โอ้
มันเปียก
เป็นหยังจังยางให้กูด่าติดดีทะนอนตลอด
ถ้าแม่กูถอนเลยดิ เพราะท่านฮอดกูดอกมึงน่ะจะออกก่อนแขว
โอ้ยน้องอู้กันดิ
ไปไปไปพักผ่อนซับกูบ่ทันได้ใจให้
พี่น้อง FC สาวหน่อยเขาได้นะครับเรายังอยู่
เอออย่าฟ้าวพากันเว้าไปตัวติดตัวแดนอย่าสับปัญญาอ่อนไหล
เออ อ่า
เออ พอยามเขา
อ๋อ
คันมันก็มีเจ็บมีป่วย
อืม
คือคนปกตินั่นล่ะหมอลำก็ได้
เขาเจ้า ฟังข่อยบอกเขาเจ้าบ่ได้ด่าเด้
บ่เขาถาม
เขาเจ้าถามเป็นห่วงเด้
ทักมาหาคือกัน
เออทักมาอยู่บ่
สิลงแล้วบ่
เออ
ลงแล้วตี
เออ
จะเบิ่ลงแล้วบ่
เออ
เออ
บ่จ้าป่วยลามาพัก
คือว่าลงห้านก็ว่าไปลงห้านน่ะลงอยู่
ลามาพัก อันนั้นจะเบิ่เป็นหยังสอบไปได้บาดเนี่ยเอออ่ะมันสอบไปหยังก่อ
เออเออ
เออ
อันไปซื้อแนวกินแซ่บๆยัดปากเจ้าของซะก่อนไปก็เลยว่าจังซี่ล่ะ จะพูดจากน้ำพ่อแม่
บ่ที่เขา เจ้าถามเป็นห่วง
คันเป็นห่วงสิบอก อันนึง
เออ ปล่อยฟังด้วย
นี่ปวดขาอยู่นี่
เออ
ไปหาหมอเบิด2,400
บ่
เขาฉีดยาอ้อมหัวเข่าให้นี่
อืม
โอนมาจาก5,000เนี่ย
เขาเจ้าฝากด้วยล่ะ ฝากอยู่ฝากอยู่
บ่เสียดอกจะมาหาตัว
เอ้า เขาเจ้าฝากมาดีเด้
ฝากไว้เท่าไหร่15 บาท
เขาจะไปทวงเป็นไงล่ะถามไทย
เออก็ขอบคุณห่วงใยนั่นล่ะความห่วงใยบ่บางคนมันเป็นประสาทก็มี
อ่าเออ
เออ อันทักมาถามแล้วกัน
เออ
เอาไปแปลงคำเว้าเฮานี่นะ
โอ้โอ้นี่น่ากลัวนะ
เฮาก็ต้องเซฟเฮาก่อนตัว
เออสิ่งนี้น่ากลัวนะแปลงคำพูดนี่น่ากลัวนะ
เออเฮาเว้าความหนึงแล้วก็ว่าความหนึงว่าความนั้นความนี้เฮา
เออ
ตั้งสิว่าเฮาว่าจังซี่ล่ะแต่ว่าไปว่าออกไปความหนึง
เออเออ
นั่นล่ะมันก็เลยเกิดรามา
แม่นเด้อ เข้าใจเข้าใจเข้าใจตรงนี้
เฮาก็ฟ้าวบอกไว้ว่าเฮาสิไป แล้วทักไปอีกบอกเฟซเฮาแล้วซุ่ม
อ้าว
ปัญญาอ่อนยังชนะนั่นล่ะมันมีเด้
อ้าว เออ
เดี๋ยวเราเสียวให้เบิ่ง
เออเข้าใจเข้าใจอยู่เพราะว่าเดเวอร์เจออะไรมาเยอะเนาะ
จ้า ใช่ ก็เลยว่า
เจออะไรมาเยอะเออ
ไอ้เวอร์ยังไม่ลงนะคะถ้ายังไม่อินออกจากปากก็อยู่ที่นี่แหละค่ะลามาพักเฉยๆ
เออ
บ่
แล้วก็ได้ไม่มีอะไรเลย
เออ
อ๋อ
เราก็คุยกันทุกวันกับทีมงาน
ครับครับครับ
อ่า
จ้า
คือว่าแหละออกงานเสมอคนเท่าเนาะมันก็มีบ้างแหละมีนิดหน่อยแหละ
โอ้ยแต่อยู่หลังเวทีกับลาพัก
อืม
อันนี้ภาษาอย่าง
เนาะ
อ๋อเด้อบ่ทันได้ลาน้ำหมู่อยู่เด้อ
ไหน
กูนั่งอยู่นี่
เขาบอกถ้าได้ลากันเพราะมันจำเป็นมันก็ต้องได้ลาล่ะเพราะว่าไผดอกมันเข้าตาจน
เออ เข้าใจเข้าใจเข้าใจ นี่ครับพี่น้อง
นอกจากว่าพ่อใหญ่โจยังสิลาบ่ได้
เออ ถ้าเป็นบอสนี่ทำไมบ่อยฟังดู
แต่บอสก็ยังลานะแต่เราบ่ไหว
การเป็นบอส การเป็นบอสคือลาไม่ได้เหรอถ้าเป็นบอส
เออเราบ่ลาจะมือดอกมันเราลาเราก็เบิ่งอยู่ในโทรศัพท์
ว้าย เนาะ
อยากให้เราลาจักมืออยู่
พ่อหลอดว่าไหนอยากให้บอสล่าอยู่ดิ
ลามึงแน่
ว่า
ลาจังได๋เนาะ
อยากให้เรานั่งอยู่หลังเวทีสอดแจ้งขึ้นแต่ไปแต่กี้
ป้าสมัยตะกี้แมนอยู่เลยนะ
หมอลำนี่เบ้ย บ่กล้านอกเรื่องเลย
อันนี้มีความในใจด้วยอย่างเนี่ย
โอ้ยบ่บ่ได้บ่เด้อ
นี่ละนี่ละ
<laughs>
อันนี้ละรถทัวร์น้ำมันแห้งหลายอยู่อันนี้ละ
บ่ที่จริงเราสินั่งอยู่หลังเวทีสอดแจ้งเด้
เออแล้วนางแล้วนางแล้วนางอยู่แล้วนางดี
เออ
นั่งอยู่เต็นท์นั่นล่ะ
แต่งานเราหลายเราต้องรับเสื้อนั่นรับเสื้อนี่
ช่วงนี้เรา ชั่วโมงนี้เราก็งานหลายคือว่าล่ะ
แม่น
ตะกี้เว้ยปิ้งหมูปิ้งหมาแล้ว
เนาะ
หลังเวที
อันว่านี่คือตัดพ่ออันบ่นี่น้อยใจหรือว่าคิดฮอดบอสบ่คิดฮอดบอสคนเก่าเรื่องไหน
นะ บ่หมายความว่าพูดถึงว่านางอยู่คุมทีมได้ถึงสอดแจ้ง
อ๋อ
แล้วหมอลำมันก็แน่นไงมันก็
ใช่ใช่ใช่อันนี้ถูกต้อง
คือเขาเก่ง คือหัวหน้าอยู่น้ำเขาก็เก่งอ่ะ
เนาะ
เออ ก็ดูแลแล้วก็เขาก็มีความอบอุ่นไงก็เหมือนมีพ่อมีแม่เนี่ยอยู่ใกล้ๆภาษา
อันนี้ยายเบอร์พูดถูกไหมพ่อ
ถูก
มันก็มีกำลังใจเด้อล่ะย่างไก่ไปก็เห็นหัวหน้าย่าง
เนาะ
ไม่
ไก่มากก็อันนี้ก็เห็นอยู่เห็นรถพระ
มัน ส่วนหนึ่งมันก็คือมันก็ขึ้นอยู่ที่สปิริตของ
แต่พูดถึงว่า
เนาะ
สปิริตของนักแสดงด้วย
ใช่ใช่
สปิริตนำแต่วันหนึ่ง
เออ สปิริตด้วย
พี่น้องครับข่อยบ่เคยสัมผัสเมื่อยๆเป็นอีกเลยนะพี่น้อง
เอา
ก็แบบชิวๆอ่ะเนาะตลอด
แม่น
สบายแบบเอาหมอนบ่
เอาแล้ว
เอาหมอนห่มน้ำบ่
ฝ้าวท้ายฝ้าวเรื่องที่ฝ้าวนี้นั่นเป็นอย่าง
สร้างเนาะ จะได้จัง
เอาซะ
ฟ้าเนียน
นอนเอเลียดลงวันนี้แม่
เอาขอบคุณหลายๆพี่น้องค่ะเอาผู้ใดฝากเงินมาให้ก่อนหัน
เอาพี่น้องบ่ต้องห่วงเนาะ มีอยู่มีอยู่ในใจน่ะ
โอ้ถ้าเอาเสียวไปยังเลิกแถบาทเนี่ย
กลับไปหมุนก่อนตัว
ฮะ
หมุนซะก่อน
กลับไปหมุนก่อน
เนี่ย
เอาหมุนก่อน
เขาฝากมาให้ใส่เขาไม่ได้ฝากมาให้หมุน
ก็หมุนก่อนในจังว่ากันดอกก็อยู่ในใจตัว
อย่ามาหมุน
<laughs>
ชื่อปูกู ไป
เอาพี่น้องในเมื่อแขกรับเชิญไล่เราจะอยู่ทำไม
ไปสาราชิ ปากบอกข้อแตกอกแตกตาย
อ่า
เอา
อกแตก
ขอบพระคุณนะพี่
เราอยู่ได้พี่น้องเด้อ
ใจ
น้องเด้อ
เรายังสบายดี
เขาคุ้มไปแล้วนี่
มือนี้งดมือหนึงคนเลื่อนไปพอ12
เจ้ โอ้เลื่อนมื้อนี้เขาคัดเรียกทหารกันเลยงด
มื้อนี้
แมน
อ๋อ
จ้า
หลายๆอย่างเอาขอบคุณเอเวอร์นะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
นี่ครับพี่น้อง
เออ
อาโชคดีไม่ใช่
โอ้ยกูสอนจะส่งผมนี่ล่ะกูนี่ จังได๋จัง
พ่อจะต้องผมแม่
จังได๋จังไป
ต้องผมไม่เดี๋ยว
จังได๋จังกล้าตัดผมทรงนี้ซะนี่
ตัดผมไหม ตัดให้นั่นถาม
เออ
อ่า
ไกลหน่อยถาม
อ๋อ
เออ
ใครอยู่สนะกู
ใครอยู่บ่แม่นนั่นติ
กูบ่แม่นกูบ่ได้ถามแหม
ไป
เออ
ซ้อมยังอีก
ไป
โพดแล้ว
บ่ติดลิขสิทธิ์
ไปลิขสิทธิ์ละเนี่ยลิขสิทธิ์ที่พ่อแม่ละเนี่ย <laughs> สิบ่อยฟังเลยพี่น้องเอ้ย
เอออุบาทอุบายอุบาทอุบาย
ตั้งสิบานมาผ่านว่า
จะว่าเป็นจังไดดอกเสียดายคลิปเด้อเฮ้อ
คลิปนี้ฝากไว้สัก
จะว่าเป็นจังไดดอก
เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไปรับหาดอกแก๊ปภาษา
น้ำหาเฮ็ดหยัง
ไปลืมไปบ้าน
โอ้คักไร
ไปจะวอดมาเอ้ากับมึงกับตัวมาไว้ไหม
เออเอามึงเข้าไปมันแพงอยู่ติ
เอากับเขาไปเลยนะไม่พออยู่จนว่าทำได้จังได๋มาเนี่ย
บ่
เออแล้วเอาออกมาให้
เข้าไปอยู่มันแพงน่ะ
นั่งเล่นอยู่ในพอเลย
โอ้
ตายอันนั้นสามศพแล้วก็เล่นไปงานมาแล้วก็มานอนอยู่หั่น
เออ
คำๆ
ซ่อนหลาย
จะลงไปจะได้หลังแดดไปอยู่บ้านแพงกับฮอนว่าซั่น
โอ้ยกูอาบน้ำอยู่สี่เทื่อมื้อนี่ฮ้อนกูไปโพน้ำฮ้อนกูไปโพน้ำยังบ่หลับอยู่ว้ายว่ามันก็อุบาทเด้อกว่าจะว่าเป็นจังได
ฮอนแล้วกินข้าวบ่แซ่บ
อ่า
มากัดใจไปหามันได้ดิมื้อนี้คือจะบ่ได้เล่นหรอกเนาะ
เล่น
หมู่บ้านเนี่ยก็หลาน
บอกไปท้ายคำ
บ่คือว่าสิเล่นอันเก่า
เล่นคุณแผนแล้วมื้อนี้
ปริมาณ
เออ
ไปว่า
กูนี่ล่ะ
ในกลุ่มว่า
คุยบอกพญายุทธแล้วบอกพญายุทธแล้วพญายุทธก็ว่าเอาตัวเก่าเอาคุณแผน
ปริมาณแม่นบ่
เออ มันบ่ได้ มันยังต้องมันต้องค้นคว้าเข้าไปก็อีก
ค้นคว้าแบบไหนมันก็บ่ได้เพราะว่ามันจืดเบิ่งแล้วเอ้าถ่ายอีหยังสิบัดนี้
ถ่ายตัวเนาะต้องได้คอยคุยกันไปคุยไปมันก็ต้องได้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงซ้ำนี้ครับผมฝากติดตามช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official แล้วก็คลิปต่อไปด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ